พี่น้องสบายดีปีใหม่เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อ่าสิมาเฮ็ดคลิปสั้นๆให้เบิ่งให้ฟังเนาะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเลย ยุ่งยุ่ง แต่ก็คิดฮอดเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเด้อญาติพี่น้องเฮาอยู่ดีมีแรง สบายดีเบิดสุผู้สุคนอยู่บ่น้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เบิดสุผู้สุคน มาเด้อกินแกงหน่อไม้นำกัน แบบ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 มาเฮ็ดแบบว่าแกงหน่อไม้สู่พี่น้องกินเอ้ย แกงใส่เตาถ่านเนาะง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีกุ้งนำ กุ้งฝอย กุ้งฝอยที่แบบเอาไปขัวไปรวนแล้วไงเดี๋ยวสิเอาใส่ เตาก็แตกพี่น้องเบิ่งแหน่ <laughs> คิดฮอดเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดเบิดสุผู้สุคน ก็ว่างๆก็เวลาอันนั้นก็แวบๆไปเด้ไปหาแบบว่า อ่าเอื้อยน้องเราเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามาแบบเยี่ยมชม บ่ได้ถิ้มบ่ได้ไปไสเด้อยังอยู่ อืม หน่อไม้ต้มเด้อนี่พี่น้องแล้วก็เอามาเอาเข็มมากรีดๆเนาะ อืมใส่ข้าวเบื่อใส่ยะนางแต่ก็ปรุงรสแล้วล่ะปรุงรสก็บ่ยากใส่ปลาแดกแป้งนัวง่ายๆแกงหน่อไม้บ้านเรา อืม อืม พดออกๆๆๆๆอืม อุ้ยแบบว่าหม้องนี้ก็เป็นแผ่นเบิดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเราแบบใช้เตาเฮ็ดกับข้าวมันสิเป็นแนวนี้ล่ะ ถ้าเตาแก๊สก็บ่เป็นหยังที่แบบว่าแต่ว่าแกงหน่อไม้ข้อยมักใช้เตาถ่านเดะข้อยว่ามันแซ่บดี บางๆสิแวบไปหาเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ถิ่มบ่ปายังคิดฮอดคือเก่า อืม ใส่อันเอ่ออ่า อิหยังนะ ใบยะนางเขียวๆพี่น้อง อากาศหนาวแล้วก็เบิ่งแยงสุขภาพกันเด้อจ้ะเด้อ ปีใหม่ปีเหมือน โรคภัยไข้เจ็บไข้หายไปให้หายไปในปีเก่าเบิด ในปีใหม่ก็ให้มีอิหยังใหม่ๆเนาะ ใส่กุ้งก่อนเด้อบัดนี้ ใส่กุ้งลงไปได้เด้อพี่น้องขนาดปลาแดกบางเจ้าเขาก็ยังมีกุ้งผสมนำเนาะใส่ลงไป ไผเด้กินข้าวกินปลากันนะบ่นี่ แกงหน่อไม้กินกับข้าวเหนียว นัวคักพี่น้องจ้า แกงหน่อไม้ใส่กุ้งฝอยปลาแดกนัวๆ <laughs> ยามนี่กุ้งฝอยหลายเนาะพี่น้องเนาะ อันเบิ่งอันช่องอัน อ้ายน้องแบบว่าที่เคยเขามาหาน่ะนะ โอ้ยบางช่องเพิ่นก็จะเป็นกุ้งหลายเนาะ เทิงกุ้งเทิงหอย อืม นัวนัวยั่วยั่ว แกงหน่อไม้ใส่แป้งนัวหลายๆเด้อพี่น้องจังแซ่บ <laughs> ใส่ปลาแดกแป้งนัวเนาะ คิดฮอดคิดฮอดฮักแพงคือเก่า อ่าได้ที่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่อิหยังคือใบใหญ่ มันบ่ค่อยหอมนะใบใหญ่ๆนี่ข้อยว่ามันแปลกๆจั่งใดก็บ่รู้ อ่ะก็ใส่ดีกว่าบ่มี ดีกว่าบ่มีดีกว่าบ่มี โอ้ยอยากมีผักขะแยงเด้บัดนี้ มือหนึ่งก็จับกล้องพี่น้องเอ้ย ขี้คร้านอันตั้งขากล้อง ไปละพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงไปละ บ๊ายบายสบายดีจุ๊บจุ๊บ